สวัสดีครับ จากร้าน T Racing นะครับ วันนี้จะมานำเสนอผลิตภัณฑ์จาก Liqui Moly ครับ ชื่อว่า Hydraulic Lifter Additive นะครับ ตัวนี้มีคุณสมบัติยังไงก็คือ จะเป็นตัวที่ไปช่วยชะล้างทำความสะอาดระบบทางเดินน้ำมันนะครับ ที่เข้าไปหล่อเลี้ยงระบบวาล์วไฮดรอลิกนะฮะ ซึ่งเมื่อเราใส่ตัวนี้เข้าไปแล้วเนี่ย อาจจะช่วยลดอาการเสียงดังของวาล์วนะครับ สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องวาล์วเสียงดังนะฮะลองซื้อตัวนี้ไปเติมนะครับ หลังจากเติมไปแล้วประมาณ 500 ถึง 1,000 กิโลเมตรนะครับ ลองสังเกตดูครับ เสียงเครื่องจะเงียบลงนะครับ สามารถเติมได้ผสมกับน้ำมันเครื่องไม่เกิน 6 ลิตรนะครับ หรือสำหรับรถดีเซลเนี่ยก็เติมไปเลยครับ 1 กระป๋อง รถเบนซินก็เติมได้เลยครับ 1 กระป๋อง แต่ว่าไม่แนะนำสำหรับมอเตอร์ไซค์ที่เป็นระบบคลัตช์เปียกนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ร้านนะครับ T Racing อยู่บางนาตราดกม.14ครับ หรือ ถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดครับ เรามีบริการส่งสามารถสั่งซื้อได้ทาง Lazada หรือ Shopee นะครับ สนใจติดต่อได้นะครับ หรือมีปัญหาอะไรเพิ่มเติมสอบถามได้นะครับ ที่ร้าน T Racing บางนาครับผม เรายินดีให้บริการและแนะนำผลิตภัณฑ์ของ Liqui Moly ครับ ขอบคุณครับ